เอ้ย มาครับน้องสาว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
เอ้
ค่ะ
ยไปครับวู้ฮู้ เอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณมาร์คด้วยนะคะสู้ๆขอบคุณค่ะเจ็บหน่อยนะคะ
สู้สู้นะครับพี่
เจ็บหน่อยนะคะนี่ เจ็บหน่อยฮะเจ็บหน่อยโทษทีโทษทีฮะ โอ้ยไปทางไหนนะไปต่อฮะวู้ฮู้ อยู่กับพี่ไม่เจ็บเลยสักวันเพราะเราจะตายเลยวู้ฮู้ ไม่เจ็บเลยสักวันนิดนึงฮะนิดนึงไม่เป็นไรฮะยังไหวอยู่
เลือดผมเริ่มแดงแล้วเลือดผมเริ่มแดงแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ได้แล้ว
ไม่เจ็บเลยสักวันไม่ได้
<laughs> เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ที่ไหนครับ
เซ่ ทุกอย่างอยู่ในการควบคุมคุณเมียใจเย็นใจเย็นใจเย็น แป๊บนึงกลับไปรับก่อน ทุกอย่างโอเคทุกอย่างโอเค ทุกอย่างยังโอเคทุกอย่างยังโอเคคุณเมียไม่ต้องห่วง จอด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 แบก เลยอะ หนูจะ ช่วยเหลือ หนูจะพยายาม
ใกล้จะติดแล้วครับปลายหลอดแล้ว
ไม่เป็นไรจะพากลับไปเองไม่ต้องห่วงคุณเมียจะพากลับไปเองไม่ต้องห่วงคุณเมีย
Kincana teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit.
Everything will be okay เขวนจ้านะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。